สองตัวทำไมต้องเป็นท่านี้อาจารย์
เพราะเป็นท่าน่ารักน่ารัก
เอาหมูเด้งก่อนไหมหรืออันไหนก่อน อันนี้ไปที่หลังครับ สองตัวทำไมต้องเป็นท่านี้อาจารย์
เพราะเป็นท่าน่ารักน่ารักทำงานอยู่ นั่งยามอยู่
ล่าสุดกลับมาใส่ครั้งนี้แล้ว
เขาลำยาง นโยบาย ก็เพื่อจะดึง เด็กและเยาวชน เข้าวัด ที่ใช้ฮีโร่นี่เพราะมันเป็นสากล ซึ่งหลายๆชาติก็รู้จัก ต้องไปพิจารณากันเอาเองนะครับ ซึ่งเราก็ใส่ ให้มีมุกขำๆ ให้มีความแตกต่างแปลกใหม่ แล้วก็ เป็น งานผสมผสานระหว่าง ของเก่ากับของใหม่ที่ไปด้วยกันได้คือเข้ามาแล้วจะได้กราบ พระในโบสถ์ ซึ่งอายุร้อยห้าปี โบสถ์หลังนี้เก่ามาก ในสมัยก่อน ก็จะเป็นอุปัชฌาย์ องค์แรกของอำเภอนี้ ก็เลยมีแนวคิดว่าเราน่าจะใส่ลวดลาย เป็นพวกลายปั้นสดเข้ามา เพื่อ ให้ตัวโบสถ์ที่มีความสวยงาม ขึ้นมา เสาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเป็นบัวสี่เหล่า บัวสี่เหล่ากับ ข้างล่างนี่ก็เป็นบัวสี่เหล่าเรื่องเรื่องราวของ ของธรรมะคิดกับทีมงานลูกหลาน เลยเอาเป็น ตัวฮีโร่ทั้งหลาย ซึ่งตัวฮีโร่ทุกตัวก็จะมีเอกลักษณ์ของไทยๆเข้าไปใส่ ผสมผสานเพื่อเด็กเพื่อจะดึงดูดให้เด็กและเยาวชนเข้ามาศึกษา ก็ เป็นหมูเด้งให้ มีสีสันน่ารักน่ารัก เข้ามาอยู่ผสมผสานกันครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ